นางน้อยชาแนลสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มื้อนี้นางน้อยกะมื้อก่อนนะ ได้กินหอยหนึ่งหอยเกือบ10โลค่ะพี่น้อง ทีนี้มันไม่หมดก็เราก็เลยได้แกะไว้ แกะไว้กับหลายเติบซ้ำกับหอยตัวนี้คือ6กิโลค่ะ แกะทั้งเปลือกก็ได้หอย มื้อนี้เราสิมาผัดกะเพราหอยแมลงภู่ค่ะ ผัดแบบบ้านๆไม่ใส่อะไรมากค่ะ จะมีตำกระเทียมกับพริกนี้ลงไปค่ะ เอาแบบรสจัดๆพริกบ้านเฮาเด้อค่ะ ตำลงไปแล้วเราก็มาผัด ให้มันหอมๆบ่มีหยังค่ะ มีแค่นี้ใส่ใบโหระพา ใบโหระพาก็เก็บในสวนค่ะ เอาผัดอันนี้หอมๆแล้วก็สิได้ กลิ่นคะคลุ้งขนาดพี่น้อง เอาหอยลงไปแล้วพี่น้องเอ้ยหอยนี่เราก็แกะไว้ตั้งแต่เมื่อคืน แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เด้อค่ะ หอยนี่ถือว่าสดมากพี่น้องเอ้ย หอยน่ะ6กิโล แกะได้ประมาณ1ถ้วยใหญ่ๆ สวดๆพูนๆเลย เราก็สิผัด ถึงมันจะสุกไปแล้วเราก็ต้องผัดให้ตัวหอยนี่มันร้อน ก็คือความร้อนเข้าซะก่อนค่ะ แล้วค่อยปรุง น้องสาวนางน้อยเป็นคนผัด ก็ผัดไป คุยกันไป ชิมกันไป พี่น้องเอ้ย ตามประสาครอบครัวนี่แหละค่ะ มีการโต้เถียงกันบ้าง ถ้าบ่เถียงกันกับข้าวมันก็สิบ่แซ่บเด้พี่น้องเอ้ย มีไผเป็นคือครอบครัวนางน้อยบ่ สิติตลอดค่ะ ติจางติเค็ม แต่ก็กินนำเดียวคือเก่าค่ะ ใส่ปรุงตอนนี้ถึงขั้นปรุงน้ำมันหอยค่ะ ขาดบ่ได้เลยนะคะน้ำมันหอย น้ำปลาจักหน่อยค่ะ แล้วก็โรยความนัวลงไปแล้วค่ะ ผงปรุงรสน้ำตาล ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ สาดลงไปอีกแล้วค่ะ แล้วก็คนค่ะ ให้มันคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน น้องน้อยบอกว่าน้ำมันคือยังน้อยอยู่ น้องน้อยต้องการให้มันมีแบบมีน้ำสักหน่อย มันจึงแบบกินกับข้าว มันจะได้ราดข้าวได้อร่อย พี่น้อง เห็นแบบนี้น่ะรสเดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งค่ะ พริกเฮาตำเอาพริกบ้านเฮา มันบ่พอเอาน้ำมันหอยเพิ่มลงอีกล่ะค่ะ ปรุงอยู่นี่ล่ะค่ะ มีทั้งคนชิม คนยืนข้างๆก็มีค่ะ กำกับคอยคอมเมนต์อยู่ข้างๆ ใบกะเพราลงไปแล้วค่ะ กะเพราขาวเด้อค่ะ อยู่ในสวนของนางน้อยเอง ปลูกเองค่ะ เดี๋ยวสักมื้อสิพาไปชมสวนผักน้อยๆของนางน้อยปลูกไว้ ผักงามๆพี่น้องเอ้ย กำลังออกแล้ว เดี๋ยวสิช่วงมันใหญ่ๆสิพาไปเบิ่งข้างๆบ้านนี่แหละค่ะ ผัดแล้วก็ชิมแล้วบัดนี้ แผนกชิมก็ชิม แผนกติก็ติล่ะค่ะ หุงข้าวไว้แล้วหนึ่งหม้อ น่ะ ตักออกมาแล้วค่ะพี่น้อง มาได้บัดนี้ นางน้อยก็มักกินข้าวเหนียวก็กินค่ะ นึ่งข้าวเหนียวใหม่ค่ะ ได้กินข้าวใหม่แล้วได้มื้อนี้ อันนี้ยำหอยดองค่ะ เครื่องจุกๆเลย นางน้อยเฮ็ด หว่างนึงนะ นั่งกินคุณตาคุณยาย ลูกชายนางน้อยค่ะ นั่งกินนำกัน อันนี้นึ่งข้าวเหนียวใหม่หอมๆพี่น้องเอ้ย แซ่บแท้ใดนี่ค่ะ มาเด้อค่ะ มากินนำกันมื้อนี้ กับข้าวก็หลายอย่าง แต่ก็เอาให้เบิ่งค่ะ ผัดกะเพรานี่ล่ะค่ะ กะเพราหอยแมลงภู่ มากินมาแซ่บด้วยกันเด้อจ้ามื้อนี้